กดมาแล้ว blush ออกใหม่ Sun Kisser Blush ของ Maybelline สองสีตัวเต็งมาลองกันมันเป็นยังไง สีที่เป้เลือกมาคือสี ศูนย์สอง กับ สามสิบ นะคะ ศูนย์สอง จะมีความสีส้มแบบนี้เลย ส่วน สามสิบ เนี่ยจะเป็นออกสีชมพูชมพูนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เป้เอาสี ศูนย์สอง ไปลองมาแล้ว มันมีความติดทนหนักมาก คือถ้าสมมติว่าไม่ใช้แบบ Makeup Remover ล้างอะล้างไม่ออกเป็น blush ที่ติดทนมากจริงๆ Applicator เอย packaging เอยเหมือนลิปเขาเลย แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่ลิปนะ มันเป็น blush ศูนย์สอง และ สามสิบ สีที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีทั้งหมด สิบ สีนะ มันจะมีสีที่มี glitter ผสมด้วย ก็คือสี ศูนย์สอง เนี่ยแหละ
To the course. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep her hair done, nails done like Jennie. Who else got 'em obsessed like Jennie?
โห ศูนย์สอง ส้มแบบสวยแพง sun-kissed จริงๆ
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다.
และสี สามสิบ สวย น่ารักชมพูสดใสมาก เป็นสีที่ไม่ได้ผสม glitter นะคะ แต่ก็ยังให้ความแบบดู glow ของผิวอยู่รวมเลยว่าติดแน่นทนนานจริงๆ แต้มนิดเดียวก็พอไม่งั้นมันจะแดงเกินเรื่องมากๆ ใครที่ยังไม่มี blush น้ำติดทนและดูธรรมชาติขนาดนี้ชมพูอ่องต่องแล้วเลือกขนาดนี้แนะนำนี่เลยค่ะ Maybelline Sun Kisser เขาทำมาจึ้งอีกแล้วแก